สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า อีกครั้ง ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวรถคันนี้สำหรับรถคันนี้นะครับ นั่นก็คือ Mclaren Artura นั่นเองสำหรับรถคันนี้เนี่ยก็มากับ Festival Playlist ในฤดูร้อนล่าสุดเนาะ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้รถคันนี้มานะครับ เพื่อนๆจะต้องไปทำในส่วนของตัว Festival Playlist ให้ได้ ยี่สิบ point นะครับ ในฤดูร้อนถึงจะได้รถคันนี้มา จริงๆแล้วมันจะมีอีกคันหนึ่งนะ ที่ตอนนี้ยังไม่ได้นั่นก็คือ Ford Mustang นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Ford Mustang จี ที ปี สองพันยี่สิบสี่ คือคันนี้นะครับนี่เลย ซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องไปแข่งใน Road Racing หรือว่า Dirt Racing เพื่อเก็บในส่วนของหลอดนี้ให้เต็มนะครับนะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องอะไรนะครับ มา เหมือนเครื่องจะเป็นเครื่อง วี หก นะคันนี้จากที่ผมลองไปดูข้อมูลมาเห็นเขาบอกเป็นเครื่อง วี หก นะครับ เป็น วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร Plug-in Hybrid นะครับ เหมือนจะเป็นเครื่อง วี หก นะคันนี้ เป็นขับเคลื่อนสองล้อ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องเนาะ ผมใส่เป็นเครื่องเดิมแล้วกัน ผมจะใส่เป็น Race Rear Wing โอ้ เหมือนจะมี Forza Horizon ห้า กับตัว Mclaren นะครับ เฮ้ยแต่สปอยเลอร์สวยนะอันนี้ อ่ะผมใส่เป็นสปอยเลอร์แล้วกัน จัดไป แล้วก็ในส่วนของตัว Race Front Bumper Front Bumper ใส่ฮะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวยาง ยางอันนี้ผมจะใส่เป็นยาง semi slick แล้วกัน ยางหลัง สามร้อยสี่สิบห้า rear track width แล้วก็ front track width จัดไปเลยครับ Drivetrain ใส่เป็น Driveline ไปเลย และเป็น Race Diff Transmission เกียร์ เกียร์เหมือนคลัตช์จะไม่ได้เพิ่มนะ เหมือนจะไม่ได้เพิ่ม พี ไอ ใส่ไปเลย ต่อไปเป็น Platform and Handling อันนี้อัปเกรดไปเลยครับ ต่อไปเป็น Spring Weight Reduction โอ้ เหมือนจะเป็น เอส สอง เลยนะเนี่ย เอส สอง หรอ อย่างนั้นผมใส่เป็นอันนี้แล้วกัน ผมไม่สนค้าอยู่แล้วแหละ ต่อไปไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ ใส่เป็นระดับ Race ไหนดูซิเสียงเป็นยังไง โอ้ เสียงก็ถือว่าใช้ได้นะ นุ่มๆ ไม่ได้ดุดันอะไรมาก ใส่เป็น anti-lag โอ้โอ้อย่างดุเลย ต่อไป camshaft อืมโอ้เสียงใช้ได้นะเนี่ย ผมแต่งประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ดูเสียง อืม เสียงประมาณนี้แหละกำลังโอเคเลย แหม ไม่ได้ดุดันจนเกินไปนะครับ จัดไปเลย เจ็ดร้อยสามสิบสี่ แรงม้า น้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง กิโลกรัม สี่หมื่นเก้าพัน เครดิตนะครับสำหรับรถคันนี้ที่แต่ง ไปเดี๋ยวเราจะเอาออกไปขับกันนะครับ ว่าเอาออกไปขับจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของตัวรถหลังจากที่เราแต่งมาแล้วมันจะเป็นยังไง มาไหนขอดูหน่อยสิ โอ้รอบเครื่องนี่คือแบบมาจัดๆเลยนะ รอบเครื่องอะ เอ้ยแต่เหลียวดีนะ ดูดิ หนึบเลยอะคันนี้ โอ้หนึบนะคันนี้ทำไปเล่น ดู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  handling ใช้ได้นะคันนี้ ถือว่า handling ดีเลย เนี่ย เน้นแบบเข้าโค้งเป็นหลักเลย แต่ speed จะไม่ค่อยเน้นนะคันนี้ speed จะไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ แต่จานให้ลองดูในส่วนของเสียงเครื่อง วี หก นี่ถือว่าคันนี้ก็อยู่ในระดับที่พอดีเลยนะ ในช่วงนี้ผมก็อาจจะทำคอนเทนต์ Forza Horizon ห้า น้อยหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เกมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆจริงๆอะเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะหยิบพวกรถอะไรที่เป็นรถใหม่ๆมารีวิวนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ทำคอนเทนต์ Forza Horizon ห้า น้อยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสนามแรกกันเลยดีกว่ากับ Castillo del Mar จัดไประยะทาง หกจุดแปด กิโลเมตร จัดไปเลยกับ Mclaren Artura อันนี้จะเป็นสนามแรกนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูกันในสนามแรกกัน Let's go โอ้ด้านข้างมี Venom ด้วย Hennessey Venom ไป จัดไปเลย เกียร์สี่ รอบถือว่าแบบรอบมาจัดๆเลย ในตอนออกสตาร์ท ไปครับ ด้านหน้าเป็น เอฟ สี่สิบ กับเวลอน อย่าไปเลย และแซงมาได้เรียบร้อย มีแต่ hypercar ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย hypercar กับรถแข่งสนาม ไป ตอนนี้ที่สามแล้ว ตอนนี้มาที่สามแล้ว ไวมาก โคตรไวเลย ถือว่าเข้าโค้งดีนะคันนี้ ไม่ได้แย่เลย โอ้แป๊บเดียวที่หนึ่งแล้ว เอ๊ะอะไรมันจะง่ายขนาดนี้เนี่ย เข้าโค้งโคตรดีอ่ะ อันนี้ระดับยากสุดเลยนะที่ผมเล่นเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันง่ายไปว่ะ <laughs> มันง่ายไป แต่ผมก็อยากมาขับกับ เอ ไอ แหละ ถ้าเป็นแบบพวกรีวิวรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยมันจะตามมาทันแล้ว เฟอร์รารี่ลาเฟอร์รารี่ โว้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  ว่าไง ว่าไงเฟอร์รารี่ ตรงนี้มาดี ไม่แต่เข้าดีนะ ดูดิ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเข้ายากอะไรขนาดนั้นอะ โอ๊ยรีบเหยียบคลัตช์ ยังไงเฟอร์รารี่ ตอนนี้เป็นทางตรงแล้ว โว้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  เดนหน่อยรถ ว่าไงเฟอร์รารี่ ตอนนี้ตามมาติดๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้ตามมาติดๆ จะแซงเหรอ จะแซงเหรอ ไม่แซงหรอกนะเฟอร์รารี่ ยากหน่อยนะ ยากหน่อยนะเฟอร์รารี่ <laughs> ยากไปหน่อย เรียบร้อย โอ้ ชนะ hypercar ชิวๆอ่ะนอนๆ <laughs> ว่าแต่เหลียวดีนะคันนี้ทำไปเล่นนะ โอเคสำหรับสนามแรกก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสนามที่สองกันเลย สนามที่สองเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง บาย let's go สนามสอง มี Mclaren Senna Venom เอฟ ไฟว์ ไป ตอนนี้ที่สิบ ตอนออกสตาร์ทอาจจะไม่ค่อยดีเท่ากับตอนวิ่งจริงอะนะ ด้านหน้ามีโมสเลอร์ ยังไงครับโมสเลอร์เรียบร้อย ตอนนี้แซงมาได้ ตรงนี้เกียร์ห้าไป เกียร์ห้าไปเลย หรือไม่ก็เกียร์สี่มา ว่าไง จี เอ็ม เอ ที ห้าสิบ เรียบร้อย จี เอ็ม เอ ที ห้าสิบ นี่ถือว่าได้นะ เสียงเครื่อง วี สิบสอง แบบ เอฟ วัน เนี่ย คันนี้ถือว่าดุอยู่นะ ไปไป โอ้แต่รอบนี้น่าจะยากจริง รอบนี้คือทิ้งห่างไปสามคันเลยครับ ตอนนี้เราต้องตามไปให้ทัน นี่ พลัง วี หก ขุมพลัง วี หก เรียบร้อย ตอนนี้มาที่สามแล้ว โมเลอร์ ว่าไง ตรงนี้เบรกหน่อย จึ๊บจึ๊บ ว้าวโอ้ เขาเสียบมาเลยว่ะ ซี ซี จี ที นี่เรียบร้อย ยังไงก็โดนแซงกลับอะ ไง เสียบมาแล้วก็ไม่ได้หรอกจังหวะนี้เรียบร้อยที่สองครับ ตอนนี้ด้านหน้าเป็น เป็นอะไรนะ อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ อาร์ เอส ห้าร้อย ใช่ไหม <laughs> ลืมชื่อรถแล้ว เป็นรถของฮูนิแกนนะ เป็นรถฮูนิแกน เป็น อาร์ เอส สองสิบ ดิ เป็น อาร์ เอส สองสิบ Evo มาจัดไป ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นนะ ผมแบบอาจจะลืมรถบางคันนะ อาจจะลืมชื่อรถแค่บางคันนะครับ มา คันนี้โกง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ นี่จะชนะระดับซุปเปอร์คาร์เนี่ยไปแล้ว ตอนนี้จังหวะนี้มาที่หนึ่งแล้วครับ ร้อยไปไปไป เกียร์เจ็ดไปเลย อันนี้ที่ผมใส่เกียร์เจ็ดนี้เพราะว่ารอบมัน รอบมันจูนมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ ไอ้รถของมันอะ คลิปนี้ผมว่าผมน่าจะทำประมาณสี่สนามเลยนะเนี่ย สี่สนามเลยก็ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบมันจบไวไปหน่อยอะ <laughs> มันจบไวไปหน่อยจริงๆ มา เรียบร้อย อันนี้ระดับยากสุดก็ยังที่หนึ่ง วู้เรียบร้อย เฮ้ย ชิวจะจัดคันนี้ เลี้ยวอย่างดีอะ Mclaren อะเรียบร้อย สนามที่สองจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในสนามที่สามกันเลยดีกว่า สนามที่สามเรามาดูกัน ด้านข้างมี เก้าสามห้า เป็น Porsche Porsche นี่จริงๆผมก็ชอบนะคันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะ Porsche ชอบตั้งแต่ Forza Motorsport แล้ว มา ยังไง Porsche เก้าสามห้า เรียบร้อยแซงไป โอ้โอ้เขาเบรกเขาเบรกเขาเบรกอุ้ยชนหลังขอโทษครับ ขอโทษครับ แล้วมี Ferrari เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เรียบร้อยแซงไป ปึ๊บปึ๊บปากานี่เรียบร้อย ตอนนี้มาที่แปด ด้านหน้ามีโมสเลอร์กับปกติดีโว และแซงไปตอนนี้มาที่หกครับ เหยียบยาวๆไปเลย ข้างหน้ามีอะไรอ่ะเจ็ดหกห้าดีโวแล้วก็ปอร์เช่ ยังไง hypercar เนี่ยเราฮะ ยังไงโดนแซงเรียบร้อย ผมว่าดีโวจริงๆมันก็ไม่ได้โกงเลยนะ พวกปกติอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติมันก็ไม่ได้มีคันไหนเร็วดีหรอก ปกติส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเน้น speed เป็นหลักเนาะ ไม่ค่อยเน้น handling เน้นความเร็วเป็นหลัก ยังไงห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า จังหวะนี้โอ๊ย ตอนนี้ต้องหลบรถก่อน ต้องหลบรถ เรียบร้อย แซงแล้ว ตอนนี้มาที่สอง ปอร์เช่มาอย่างเร็ว เมื่อกี้เราเบรกไปด้วยเนาะ เบรกแล้วก็ปล่อยคันเร่งด้วย ด้านหน้า เกียร์เจ็ดไปเลย ปากานี่คูไฮล่าอาร์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ้ย อันนี้ซอนด้า โอ๊ย โอ้โห เมื่อกี้จะหลุด เมื่อกี้จะหลุด ขอรีวายแป๊บ ขอรีวายแป๊บนึง เมื่อกี้จะหลุด อันนี้เป็น ซอนด้า ว่าไง ซอนด้า F ซอนด้า R เรียบร้อย แซงไปแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้มาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงยาวไป ข้างหน้าเป็นเส้นชัยแล้ว ตรงยาวไปเลย เหยียบได้สามร้อยนะคันนี้ เหยียบไปเลยครับสามร้อย เล่นคลิปนี้ผมว่าผมอาจจะลืมรถบางคันก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า เพราะบางคันผมก็ไม่ได้จับจริงๆอ่ะ <laughs> สามร้อยยี่สิบกิโลเมตรไปครับ ตอนนี้ จัดไป สามร้อยยี่สิบ เรียบร้อยที่หนึ่ง วู้ฮู้ ชิวจัดเลย นี่ขนาดระดับยากสุดนะเนี่ย ขนาดยากสุดยังง่ายขนาดนี้ เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นในสนามสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในสนามสุดท้ายจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันในสนามสุดท้าย let's go จัดไปเลย อย่าไปเลยครับ กับ Mclaren Artura ว่าไง Venom จี ที เรียบร้อย แซงไปแล้ว Venom จี ที ข้างหน้ามี Venom จี ที กับ เอ เอ็ม จี วัน และ Ultima เหยียบมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแซง โอ๊ย โอ๊ย โอ้ เรียบร้อย ตอนนี้ที่ห้าแล้ว จัดไปที่ห้า แต่คันนี้แล้วผมมองดูจากลักษณะ handling แล้วถือว่าทำมาดีนะ จากที่ผมดูอะ โดยรวมถือว่าแบบทำดีเลย แต่จังหวะนี้แซง แซงซาเลน ซาเลน เอส เซเว่น ไป ด้านหน้ามี Mclaren Speedtail Mclaren Speedtail ตามไป จึ๊บจึ๊บ มา ตอนนี้แซงไม่ได้ เรียบร้อย ข้างหน้าเป็น เอส เอฟ ไนน์ตี้ เอส เอฟ ไนน์ตี้ เรียบร้อย โดนแซง เอส เอฟ ไนน์ตี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ด้านหน้าเป็น เอฟ สี่สิบ เป็น เอฟ สี่สิบ Competizione ตามไป ตามไป โอ้ แต่เหมือนตรงจุดนี้ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ เพราะด้านหน้ามันมีโค้งด้วย ด้านหน้ามีโค้งไม่รู้เขาจะเบรกไหมนะ อย่าไปเลยครับ โอ้ยเหมือนเขาจะเบรกหน่อยนะ มันจะเบรกหน่อย ละเอียดมา โอ้ห่างกัน ศูนย์จุดห้า วิได้นะเนี่ย ที่สองว่ะรอบนี้ สามร้อยสี่สิบ เลยนะเนี่ย ขนาดนี้เป็นทางตรงที่แบบไม่ได้เยอะนะ แต่ได้ สามร้อยสี่สิบ นี้ก็ถือว่าดีนะ มีโค้งนิดนิดนึงก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่า เรียบร้อยจะเป็นประมาณนี้กับสนามที่สี่นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้กับ Mclaren Artura ใครที่อยากจะได้รถคันนี้ก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist ฤดูร้อนกันด้วยนะครับ เก็บให้ได้ ยี่สิบ point แล้วจะได้รถคันนี้มา ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าผมจะเอา Ford Mustang จี ที ปี สองพันยี่สิบสี่ มาทำคลิปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ